สงกรานต์ไทยสงกรานต์ของโลกนะครับ คนเยอะมากๆครับมื้อนี้ ครับพี่น้องความสวยความงาม สงกรานต์ไทยแลนด์ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วเบิ่ง
ท่าเรือ
ความสวย
ราชวงศ์ เอ็น ห้า ผู้โดยสารที่ต้องการไป สำเพ็ง เยาวราช
ทางนี้สวยมากๆครับเบิ่งโอ้
ได้ที่ท่าเรือ Next Pier
พี่น้อง รอยัดกาแล็กซี่ หลายคนก็ชอบมากๆนะครับ อันนี้คือเรือดินเนอร์นะครับ ว้าวโบกมือเลย สวยจริงๆครับพี่น้องรอยัดกาแล็กซี่ คือมันมีความมหัศจรรย์จริงๆนะครับพี่น้องเบิ่ง น้ำใสๆนะครับ ว้าวสุดยอดน้ำก็คือว่าแรงมากนะครับพี่น้องเบิ่ง โอ้สุดยอดจริงๆครับเบิ่งเรือลำเล็ก สวยจริงๆ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง Channel นะครับตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่ บนเรือนะครับ Chao Phraya ทัวร์โบ๊ทนะครับเรือ สามสิบ บาทนั่นแหละครับพี่น้องก็สิพาพี่น้องล่องเรือไปที่นะครับ ใกล้จะถึงวัดอรุณแล้วนะครับพี่น้องก็เป็นเวลาหลายสัปดาห์หลาย เดือนแล้วแหละนะครับที่บ่าวกิแหล่งบ่ได้พาพี่น้องมาล่องเรือ ตอนเย็นๆแบบนี้นะครับบ่าวกิแหล่งก็ถือโอกาส มาพาพี่น้องล่องเรือนะครับหลังจากเทศกาลสงกรานต์ผ่านไปนะครับ กระเบิงครับพี่น้องสายน้ำแห่งนี้ก็บ่มีวันเงียบเหงานะครับก็คือนะครับ ยังคงความ Amazing ไว้ตลอดนะครับเบิ่งครับ นั่นก็คือเรืออีหยังก็ยังบ่รู้นะครับเพราะว่า ก็ยังวิ่งเข้าไปใกล้อยู่นะครับ สวยมากๆคนเยอะมากๆนะครับพี่น้องเห็นได้นะครับ สายน้ำมหัศจรรย์นะครับแห่งนี้หรือว่า เป็นสิ่งที่สวยๆงามๆนะครับทำให้นักท่องเที่ยวเต็มแต่ละวันนะครับเบิ่ง มีแต่ชาวฝรั่งนะครับ หรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ มื้อนี้ก็สวยสวยนะครับยามแลงขณะนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะครับใกล้สิหกโมงแล้วนะครับ
ไอคอนสยาม
เบิ่งครับอันนี้ก็โอ้เรือลำนั้นสวยมากๆครับพี่น้อง
ไอคอนสยาม ที่จะขึ้นท่าเรือ
Royal Galaxy Cruise นะครับคันนั้นเป็น Royal Galaxy นะครับ
ไอคอนสยาม
สวยจริงๆครับโอ้ยหาที่ไหนเทียบไม่ได้
Passengers alighting here,
ก็
please stand by at
เป็นโอกาสดีที่บ่าวกิแหล่งได้มากลางวันนะครับแต่ก่อนก็บ่ค่อยมากลางวันนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าดีมากๆครับได้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งกลางวัน เพราะว่าส่วนใหญ่บ่าวกิแหล่งก็ทำงานนะครับเบิ่งทางนี้ โอ้เรือถึงท่าแล้วไอคอนสยามนะครับก็ ยังมีการเล่นสงกรานต์กันอยู่นะครับ ยังบ่จบนะครับเพราะว่าสงกรานต์เล่นถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็ยังมีการปะแป้งหยังกันอยู่นะครับพี่น้องเล่นโฟมเล่นหยังอยู่ เบิ่งครับทางนี้ นี่คือไอคอนสยามนะครับ คนก็สิเต็มนะครับ แต่บ่าวกิแหล่งบ่ได้แวะครับ เดี๋ยวรอบค่ำๆจะสิมาแวะใหม่นะครับ ชาวฝรั่งตกใจครับพี่น้อง เรือเข้าบ่าวกิแหล่งก็ยังตกใจนะครับ เบิ่งครับไอคอนสยามวันนี้นะครับ โอ้ยยังเล่นน้ำกันอยู่ครับ สงกรานต์ไทยสงกรานต์ของโลกนะครับ คนเยอะมากๆครับมื้อนี้ เบิ่งครับทางไอคอนสยาม ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่มันอยากย้อนแสงหน่อยจักหน่อยครับ ไปก็คงสิเล่นสงกรานต์กันสนุกสนานนะครับ แต่บ่าวกิแหล่งบ่มีโอกาสได้เล่นสงกรานต์ที่เมืองไทยนะครับสำหรับปีนี้ก็คือกลับบ้าน โอ้ยน้ำพุขึ้นพอดีเปิดให้เล่นสงกรานต์นะครับ เต็มเพียบเลยนะครับ ว้าว Amazing มากๆครับ สุดยอดครับพี่น้อง ความสวยความงาม สงกรานต์ไทยแลนด์ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วเบิ่ง
ท่าเรือต่อไป
ความสวย
ราชวงศ์ เอ็น ห้า ผู้โดยสารที่ต้องการไป สำเพ็ง เยาวราช
ทางนี้สวยมากๆครับเบิ่งโอ้
ได้ที่ท่าเรือ Next Pier ราชวงศ์ สำเพ็ง Market
หลายคนต้องตกตะลึงนะครับ อันนี้คือนะครับ
唐人街
ข้างหน้าบ่าวกิแหล่งนะครับเป็น River City นะครับ เป็นสวนอาหารหรือว่าร้านอาหารอีกสำคัญอีกร้านหนึ่งนะครับ River City ตอบกับแสงแดด ตอบกับแสงตะวันนะครับ อันนี้ก็กำลังสีเทียบท่าไปที่นะครับ Royal Galaxy เรือลำนี้ก็มีความนิ่มนวลมากนะครับ พี่น้องเวลานั่ง บอกเลยว่านิ่มมากๆนะครับ พี่น้องเบิ่งเพิ่นแล่น อันนั้นเป็น Royal Galaxy ว้าว สวยมาก บางคนก็เรียกรอยัดนะครับ เรียกรอยัดก็ได้นะครับ พี่น้อง รอยัดกาแล็กซี่ หลายคนก็ชอบมากๆนะครับ อันนี้คือเรือดินเนอร์นะครับ ว้าวโบกมือเลย สวยจริงๆครับพี่น้องรอยัดกาแล็กซี่ ถ่ายยามกลางคืนนี่ไฟแสงสีสวยมากๆเรือลำนี้บ่าวกิแหล่งเคยรีวิวแล้วนะครับ คือมันมีความมหัศจรรย์จริงๆนะครับ พี่น้องเบิ่ง น้ำใสๆนะครับ ว้าว สุดยอดจริงๆครับ สวยงามอลังการจริงๆรอยัดกาแล็กซี่ครูซนะครับ ฝรั่งยืนแทบนั่งแทบไม่ติดนะครับฝรั่งน้อย บางคนก็ต้องจกมือถือออกมาถ่ายรูปนะครับ ทางนี้ก็สิย้อนแสงจักหน่อยนะครับ อาจสิยังบ่สวยปานใดนะครับ เพราะว่าตะเว็นใกล้ตกดินแล้ว มันก็เลยย้อนแสงนะครับ แต่ว่าน้ำนะครับพี่น้องใสงามจริงๆนะครับเบิ่ง โอ้นะครับหลายคนต้องตกตะลึงมาได้เห็นสิ่งนี้ ตัวเมือง ของกับตึกคอนโดหลายนะครับงามหลายครับพี่น้อง โรงแรมบ่จั่งซี้ แต่ว่ารอยัลกาแล็กซี่ก็ วิ่งเบาๆนะครับแบบบ่แล่นเร็วแล่นบ่เร็ว โอ้คลื่นน้ำนะครับพี่น้องสวยมากๆคันนี้ ว้าว สวยจริงๆครับ สายน้ำมหัศจรรย์ไม่มีวันเงียบเหงาจริงๆนี่แหละครับพี่น้อง คนไทยทำได้นะครับ เที่ยวกันทั้งวันทั้งคืนได้นะครับที่นี่นะครับเที่ยวทั้งวันยันค่ำนะครับ สี่ทุ่มหมดแล้วนะครับ รู้สึกว่าถ้าขึ้นไปข้างบนนะครับพี่น้องตึกหรือว่าคอนโดริมน้ำสิบ่หลายนะครับ ส่วนหลายก็สิเป็นวัดริมน้ำนะครับพี่น้องแต่ถ้าข้างล่างแบบนี้ก็สิเป็นตึกเป็นคอนโดริมน้ำนะครับ นี่คือเรือนะครับใกล้สิเข้าเทียบท่าราชวงศ์นะครับพี่น้อง ราชวงศ์นี่ก็เป็นท่าเรือที่ว่า ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับสำหรับท่าเรือราชวงศ์ นี่คือขึ้นเยาวราชได้นะครับพี่น้อง ขึ้นสำเพ็งได้นะครับ ท่าเรือราชวงศ์ เรือก็คอยเข้าเทียบท่านะครับผู้คนก็ยืนรอกันตรงนั้น ถ้าผู้ใดยังบ่อยากมานะครับ หลายคนเลยนะครับเข้าท่าเรือราชวงศ์ สำหรับรอยัลกาแล็กซี่นะครับ รอยัลกาแล็กซี่ก็กำลังมุ่งหน้ามาตาม มาติดๆนะครับ รู้สึกว่าวันนี้เบาบางแหน่จักหน่อยนะครับ หรือว่าเป็นเรือที่ว่ารอบรอบนี้คนบ่เยอะหรือจั่งใดนะครับ ห้าโมงครึ่งนะครับ น่าคนสิล่องประมาณหกโมงนะครับ พอดีตอบกับแสงแดดนะครับพี่น้องย้อนแสง
ท่าเรือต่อไป ราชินี เอ็น เจ็ด ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดโพธิ์ ปากคลองตลาด ท่าเตียน และรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน สถานีสนามชัย ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier ราชินี เอ็น เจ็ด Alight here.
นี่คือใต้เขาใต้สะพานพระปกเกล้านะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานพุทธยอดฟ้านะครับ ครับ โอ้ ทางนี้สวยงามจริงๆครับ หลายคนนะครับก็มาถ่ายรูปมาเช็คอินกับสะพานแห่งนี้นะครับ คือสะพานพุทธยอดฟ้านะครับ ส่วนหลายก็วัยหนุ่มสาวๆนะครับ ท้ายเรือนะครับ นั่นคือสะพานพุทธยอดฟ้านะครับ น้ำก็ถือว่าแรงมากนะครับพี่น้องเบิ่งโอ้สุดยอดจริงๆครับเบิ่งเรือลำเล็กสวยจริงๆ
ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชินี
เราก็แหล่งก็สิขึ้นท่าเรือราชนี
ราชินี For passengers alighting here, please stand by at the exit.
นะครับพี่น้อง เรือทัวร์ Chao Phraya นะครับ ส่วนใหญ่ก็มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่ยืนรอ เราก็แหล่งก็สิขึ้นไปท่าเรือราชนีชมวิวสถานที่แห่งนี้ให้พี่น้องได้รับชมนำกันอีกนี่คือท่าเรือราชนีครับพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ เรือออกไปแล้ว ท่าเรือราชนี กั้งร่มไว้ให้อย่างดีนะครับ พี่น้องท่าเรือนี่นะครับบ่มีตากแดดนะครับ สถานที่แห่งนี้ถือว่าสวยงามมากๆครับพี่น้องเบิ่งคันนั้น เมลาเดียมครูซออก เริ่มออกทัวร์แล้วนะครับ น่าจะเป็นเรือรอบนะครับ ห้าโมงเย็นนะครับ สำหรับเมเลเดียมครูซ สวยมากๆครับโอ้ Amazing จริงๆ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับก็เห็นได้สายน้ำแห่งนี้ไม่มีวันเงียบเหงานะครับ มีทั้งเรือล่องขึ้นล่องลงเต็มนะครับ แต่ละวันนะครับเบิ่งทางนี้ก็ สองสามลำกำลังมุ่งหน้ามานะครับ Chao Phraya ปรินเซสห้านะครับ ก็เต็มด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ สำหรับ หลังจากสงกรานต์นะครับอันนี้นะครับพี่น้อง ทางนี้ก็เต็มไปด้วย เจ้า รอยัต รอยัตกาแล็กซี่ครูซนะครับ Chao Phraya ปรินเซสนะครับเทียบกัน ว้าวสวยมากๆ เห็นได้นะครับพี่น้องนักท่องเที่ยวเมืองไทยไม่เคยขาดนะครับ เต็มตลอดนะครับมีทั้งดินเนอร์มีทั้งอะไร เบิ่งโอ้ฟ้อนไปนำเรือพร้อมสวยมากๆ ถ้าชื่นชอบในคลิปบ่าวกิแหล่งก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด Subscribe สำคัญนะครับพี่น้องสนับสนุนบ่าวกิแหล่งด้วยการกดแชร์ออกไป ท้ายคลิปนี้นะครับ บ่าวกิแหล่งขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ